สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม C คู่ระหว่างทีมชาติสิงคโปร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติไทย เตะที่สนาม The National Stadium สิงคโปร์เวลา 1 ทุ่มตรงของบ้านเรานะครับ ผลงานการพบกัน 3 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีม เป็นทีมชาติไทยชนะรวดทั้ง 3 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของทีมชาติสิงคโปร์ชนะ 2 นัดแพ้ 1 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ให้กับเกาหลีใต้ 5-0 ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของทีมชาติไทย เสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งแพ้คาบ้านให้กับทีมชาติจีน 2-1 ครับ ในความพร้อมก่อนเกมของทีมชาติสิงคโปร์พวกเขาก็จะขาดอิลิฟานฟานดี้ที่บาดเจ็บและเช็คฟิตอิกซานฟานดี้ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ตัวจริงที่คาดว่าทีมชาติสิงคโปร์จะส่งลงในสนามในระบบ 5-4-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูฮัตซันซันนี่ หลัง 5 ตัวไลฮานสจวตลีโอเนลตัน โมฮานคูมา ซาฟูวานวาฮานุดิน ฮาเมดนาซาลี กลาง 4 ตัว 2 อูยอง จาคอบมาเลอร์ ฮาลิสฮาลูน นัวซาฮิลาน ส่วนหน้าเป้าสาวานอานัว และในส่วนความพร้อมของทีมชาติไทยก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานชนาธิปสรงกระสินธ์และพลานสาเหมวิบูลย์ที่บาดเจ็บจากนัดก่อน ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าทีมชาติไทยจะส่งลงในสนามในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหม หลัง 4 ตัวนิตพงษ์เสลานนท์ มานูเอลทอมเบีย กฤษดากาแมน ธีรทรบุญมาทัน กลางคู่สารัตอยู่เย็น วีระเทพป้อมพันธ์ 3 ตัวลุก สุพนัทเหมือนตา เอกนิษฐ์ปัญญา สุภโชคสารชาติ ส่วนหน้าเป้าสุภชัยใจเด็ด ผลจากการวิเคราะห์ของเกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านสิงคโปร์จะมาเน้นตั้งรับแล้วรอสวนกลับเร็ว โดยจะเน้นแพ็กกลางและหลังให้แน่น รอจังหวะผิดพลาดของทีมชาติไทยแล้วเข้าทำประตู และทีมชาติไทยจะมาครองบอลบุกเจาะทางริมเส้นอาศัยการเข้าทำแบบอิสระของบรรดาแนวรุกทำชิ่งเร็ว หาช่องเข้าทำประตูแนวรับของสิงคโปร์ ทางด้านทีมชาติสิงคโปร์นัดก่อนก็ออกไปพ่ายให้กับเกาหลีใต้มาแบบเละเทะสู้ไม่ได้จนโดนถลุงไปถึง 5 ลูก แต่ในเกมช่วงแรกพวกเขาก็ถือว่าเล่นกันได้อย่างมีวินัยและเหนียวแน่น ต้านทานเกมบุกของเกาหลีใต้จนเกือบจะเสมอได้ในครึ่งแรก แต่ก็มาโดนยิงประตูในนาทีที่ 44 ท้ายครึ่งแรกแบบน่าเสียดายทำให้ครึ่งหลังมาโมเมนตัมก็เลยเข้าทางเกาหลีใต้จนสกอร์ไหลในที่สุดทำให้พวกเขาต้องกลับมาเน้นเกมในบ้านให้ดีที่สุด อย่างน้อยมีแต้มติดไม้ติดมือทุกเกมที่เล่นในบ้านก็ถือว่าเกินเป้าของพวกเขาแล้ว เกมนี้ทัพเมอร์ไลออนต้องเปิดบ้านรับทีมชาติไทยที่คุ้นเคยสไตล์การเล่นกันเป็นอย่างดี แถมฟอร์มทีมชาติไทยช่วงนี้ก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด เกมนี้พวกเขาจึงหวังจะเก็บแต้มให้ได้กับทีมชาติไทยอย่างน้อย1แต้ม เพื่อเรียกขวัญกำลังใจของทีมกลับมา และในส่วนทีมชาติไทยนัดก่อนก็เปิดหัวด้วยการแพ้คาบ้านให้กับทีมชาติจีน แบบที่ทำร้ายจิตใจแฟนบอลกันทั่วหน้า เพราะทีมชาติไทยชุดนี้ถือเป็นชุดที่ฟูลทีมที่สุดในรอบหลายปี และได้เก็บตัวฝึกซ้อมกันอยู่เป็นสัปดาห์ทำให้แฟนบอลต่างตั้งตารอชมนัดเปิดสนามนี้ว่า ทีมชาติไทยจะเล่นได้ดีขนาดไหน และจะชนะจีนได้แบบที่หวังไว้หรือไม่ แต่ความคาดหวังนั้นก็ได้พังทลายลงไป ทั้งๆที่ช่วงแรกทีมชาติไทยถือว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมคึกคัก และได้ประตูนำไปก่อน หลังจากนั้นทีมชาติไทยก็เริ่มมีความผิดพลาดให้เห็นอยู่หลายจังหวะ จนเสียประตูตีเสมอและผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนโดนแซงนำและแพ้ไปในที่สุด ส่งผลให้สถานการณ์ในการลุ้นเข้ารอบก็ยากขึ้นแบบทวีคูณ เพราะเราแพ้จีนที่เป็นคู่แข่งแย่งอันดับ 2 ของกลุ่มโดยตรงทำให้หลังจากนี้ทีมชาติไทยจะพลาดไม่ได้อีกแล้ว เพราะถ้าพลาดอีกก็ต้องโบกมือบายบายคัดบอลโลกหนนี้ไปได้เลย แต่ก็ยังหวังเล็กๆว่าทีมชาติไทยเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้เห็นในเกมใดเกมหนึ่ง ที่พบกับเกาหลีใต้หรือนัดที่ไปเยือนจีน แต่ต้องเอาชนะสิงคโปร์ในนัดนี้ให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก เกมนี้จึงเชื่อว่าในความที่ทีมชาติไทยยังคงมีมาตรฐานตัวผู้เล่น และมาตรฐานการเล่นที่เหนือกว่าทีมชาติสิงคโปร์อยู่หลายก้าว ประกอบกับทีมชาติสิงคโปร์ขาดตัวหลักพี่น้องฟานดี้ที่เจ็บและยังฟิตไม่เต็ม100%จะทำให้นัดนี้ทีมชาติไทยจะบุกไปแก้หน้าชนะสิงคโปร์ไปได้ด้วยสกอร์3-0ครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบอล อบต ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ